ทางสายกลางที่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน เป็นอย่างไรมาฟังคลิปนี้ หลังจากที่ เจ้าชายสิทธัตถะนั้น ทรงร่ำเรียน การฝึกสมาธิ กับ อุทกดาบสอารามดาบส กับฤาษี โกณฑัญญะนั่นเอง จนบรรลุ นิโรธสมาบัติ8แต่ก็ไม่อาจที่จะพ้นจากความทุกข์ได้ ขณะที่อยู่ในฌานเนี่ย อารมณ์รักโลภโกรธหลงกิเลสราคะเนี่ยไม่มี แต่พอฌานเสื่อม ก็กลับมาทุกข์ได้เหมือนเดิม เจ้าชายสิทธัตถะก็เลยเห็นว่า นี่ไม่ใช่หนทาง ของการดับทุกข์ทั้งปวงนั่นเอง ไม่สามารถเกิดปัญญารู้แจ้งได้นั่นเอง เจ้าชายสิทธัตถะก็เลยคิดว่า เราจะต้องหาหนทางต่อไปนี่ไม่ใช่หนทางแห่งการรู้แจ้ง จึงได้ไปเห็นพวกฤาษีชีไพร พากันทรมานตน โดยการกัดลิ้นบ้าง โดยการอดข้าวอดน้ำบ้างนั่นเอง เจ้าชายสิทธัตถะก็ กลั้นลมหายใจ กัดลิ้นตัวเอง แล้วก็อดข้าวอดน้ำเป็นเวลา 45 วันนั่นเอง รวมแล้วก็ ใช้เวลาการ ศึกษาเล่าเรียนธรรมะมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเวลา 6 ปีนั่นเอง เพื่อจะได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ฝ่ายพวก ปัญจวัคคีย์ทั้ง5โดยมีโกณฑัญญาพราหมณ์เป็นหัวหน้าเนี่ย จึงได้เกิดความเลื่อมใสต่อเจ้าชายสิทธัตถะเป็นอย่างมากว่า เจ้าชายสิทธัตถะจะคือผู้ที่นำพาให้พ้นจากความทุกข์ได้ หนทางของการไถ่บาปได้นั่นเอง จึงได้ขอนับถือเป็นอาจารย์นั่นเอง ต่อมาก็คือ ท้าวสักกะเทวราช จึงมาดีดพิณให้ฟัง ว่า ถ้าสายพิณเนี่ยมันตรึงจนเกินไป มันก็จะขาด ถ้ามันหย่อนเกินไปมันก็จะเพี้ยนไม่ไพเราะ ถ้ามันเป็นกลางพอดีมันก็จะไพเราะน่าฟัง เจ้าชายสิทธัตถะก็เลยคิดว่าหากเรา อด ข้าวปลาอาหารต่อไป ก็คงจะไม่บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ก็คงจะสิ้นชีวาก่อน นั่นเอง ท่านจึงได้คิดค้นหนทางของการ เดินทางสายกลางนั่นเอง คือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง ต่อมาก็คือ นางสุชาดาก็เลยมาถวายข้าว มธุปายาสนั่นเอง เพราะว่าคิดว่าเจ้าชายสิทธัตถะนั้น เป็น เทพบุตรมาโปรดนั่นเอง เจ้าชายสิทธัตถะจึงได้ฉันข้าวมธุปายาสทั้งหมด 45 ก้อน ฝ่ายปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 จึงเกิดความ เสื่อมไม่ศรัทธาต่อเจ้าชายสิทธัตถะอีกต่อไปนั่นเอง เพราะว่าจะไม่ได้เป็นหนทางของการไถ่บาปอีกต่อไป ส่วนทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเป็นอย่างไรมาฟังคลิปนี้ ทางสายกลางนั้นเป็นหนทางของพระอริยเจ้า เป็นไปเพื่อดับทุกข์ทั้งปวง เป็นไปเพื่อทำให้รู้แจ้งแทงในธรรม หากไม่เดินทางในทางสายกลางแล้วก็จะปฏิบัติผิดเพี้ยน ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ 1. สัมมาทิฏฐิ คือความรู้แจ้งในอริยสัจสี่ คือทุกข์ สมุทัยเหตุของการเกิดทุกข์ นิโรธดับทุกข์ ดับทุกข์ด้วยมรรค มรรคคือเส้นทางการปฏิบัติ 2. สัมมาสังกัปปา ความดำริออกจากกามเว้นจากการอาฆาตพยาบาทเบียดเบียน เว้นจากการดื่ม สุราเมรัยอันเป็นส่วนให้ประมาท เว้นจากการผิดลูกผิดเมียผู้อื่น 3. การมีวาจาที่ถูกต้อง เว้นจากการพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดหยาบคายพูดมุสา 4. สัมมากัมมันตะการปฏิบัติที่ถูกต้องเว้นจากการฆ่าโจรกรรม 5. สัมมาอาชีวะการประกอบอาชีพที่สุจริต เว้นจากการคดโกง เว้นจากการคอร์รัปชัน เว้นจากการอาชีพที่ ค้าประเวณี อาชีพที่เบียดเบียนสัตว์ 6. สัมมาวายามะการประกอบด้วยสัมมาประธาน 4 ป้องกันอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นรักษากุศลให้เจริญต่อไป 7. สัมมาสติก็คือกายเวทนาจิตธรรม 8. สัมมาสมาธิก็คือ ความตั้งมั่นชอบก็คือบรรลุฌานสี่เรียกง่ายๆก็คือ ละความพอใจความไม่พอใจออกเสียได้ละทุกข์ละสุขออกเสียได้นั่นคือบรรลุฌานสี่นั่นเองก็จะประมาณนี้หนทางของการดับทุกข์ทั้งปวงสาธุเจริญพร